อ่าอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะมันรู้สึกว่า ตั้งแต่ออกมามันรู้สึกว่าแบบเออถ้าเราจะหาใหม่อ่ะ มันจะหาได้แบบคนที่รู้สึกว่า เขาเขาจะเป็นแบบนี้กับเราได้ขนาดไหนว่าอะไรเงี้ย
คู่นี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงตามง้อขอคืนดีกันอยู่นะคะสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์กับฟอร์ดที่กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง และทางฟอร์ดเองก็เอ่ยปากของง้อแพรรี่เพื่อกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ โดยทางแพรรี่เองนะคะก็เหมือนว่าจะใจอ่อน แต่ก็ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวเข้าหากัน โดยทางแพรรี่เจ้าตัวก็ได้บอกกับหนุ่มฟอร์ดไปแล้วนะคะ ถึงการปรับตัวในการที่จะคบกันเป็นแฟน ซึ่งฟอร์ดเองก็ยืนยันว่าพร้อมจะปรับตัวเต็มที่ท่ามกลางการจับตามองของบรรดาแฟนคลับที่บางก็เชียร์ขณะที่บางส่วนก็เห็นต่างค่ะ ไม่เชียร์ให้กลับไปคืนดีกันเพราะกลัวจะจบแบบเดิม และฟอร์ดอาจปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ตามที่แพรรี่ต้องการ ซึ่งแพรรี่เองนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ ว่าการจะกลับไปคบกันอีกครั้งนั้นไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับคอมเมนต์ความเห็นของคนอื่น รับฟังได้นะคะ แต่จะไม่เอามาใช้ในการตัดสินใจในครั้งนี้อย่างแน่นอนล่าสุดในไลฟ์ที่ทั้งคู่มาไลฟ์ด้วยกันค่ะ ก็มีบางช่วงบางตอนที่แพรรี่เนี่ยเผยว่าตอนนี้ยังไม่เรียกว่าแฟน ต้องจีบให้ติดแล้วก็ทำคะแนนให้ได้ก่อน ต่อให้คนทั้งประเทศเชียร์แต่คนจะรักจะอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไม่จริงใจต่อกันมันก็อยู่ไม่รอดอยู่ดี ด้านฟอร์ดเนี่ยรีบบอกเลยว่ารอด ถ้าไม่รอดฟอร์ดจะกลับมาทำไม ก็กลับมาเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั่นแหละ และพอแพรรี่ถามว่าถ้าจีบไม่ติดจะทำยังไง ฟอร์ดก็พูดประมาณที่ว่าฟอร์ดจะบวชยาวเลย จนแพรรี่ก็แซวนะคะว่าถ้างั้นก็ไม่ใจอ่อนแล้วเนาะจะได้บวชไปเลย คู่นี้ก็แซวเล่นกันไปหยอดกันไปเป็นช่วงๆนะคะ และก็มีช่วงหนึ่งที่แพรรี่เนี่ยบอกว่าทำไมไม่ไปหาคนใหม่ล่ะ งานนี้หนุ่มฟอร์ดจะตอบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
หาใหม่สิบุรีรัมย์เยอะแยะจะมารอฉันทำไมล่ะ
โอ้ยถ้ามันหาได้แบบเจ๊น่ารักแบบนี้อ่ะมันก็ยังพอว่าอยู่
น่ารักอะไรฉันก็ไม่ได้สวยอ่ะสวยฉันก็ไม่สวย
อ่าอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะมันรู้สึกว่า ตั้งแต่ออกมามันรู้สึกว่าแบบเออถ้าเราจะหาใหม่อ่ะ มันจะหาได้แบบคนที่รู้สึกว่า เขาเขาจะเป็นแบบนี้กับเราได้ขนาดไหนว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบต้องปรับตัวยากอ่ะมันแบบขี้เกียจปรับตัวเยอะอะไรเงี้ยคือแบบมันอยู่ตรงนี้มันก็แบบมีความสุขแล้วอ่ะทำไมเราต้องแบบไป ไปปรับตัวอะไรแบบกลัวมันไม่สบายใจอ่ะ
เอาแล้วไม่กลัวอยู่กับฉันแล้วไม่สบายใจเหรอ
มันสบายใจอยู่แค่แบบเรื่องบางเรื่องมันไม่สบายใจแต่ว่า คือเรา เราก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เนาะ เพราะว่าเจ๊เจ๊ก็แบบ มีเหตุผลของเจ๊ฟอร์ก็มีเหตุผลของฟอร์ดอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเคลียร์กันไม่ลงตัวเฉย
เอาแล้วไม่กลัวว่ามันจะไม่ลงตัวอีกเหรอ
ๆเอาถ้าเราไม่ลองดูเราก็จะรู้เหรอครับ ถ้าเราไม่ลองดูอีกรอบเราจะรู้เหรอครับอย่างน้อยเราก็ลองทำเต็มที่ก่อนถ้าสมมติว่ามันเป็นอีกเนี้ยเออก็ เรื่องของอนาคตครับแต่ว่าตอนนี้ก็แบบขอให้มันแบบ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปรับอะเออ อุ๊ยพูดอะไรเนี่ย
ไปหัดง้อแฟนให้เป็นก่อนนะ ง้อแฟนก็ไม่เป็นไม่เคยทักไม่เคยโทรเวลามีอะไรไม่เคยแม้แต่จะทักข้อความมาถามเป็นอะไรรู้สึกยังไง
เอา
ก่อนนะไปฝึกก่อนถ้าฝึกอันเนี้ยผ่านก็คือได้เลย นะคนเราอ่ะมีแฟนอ่ะแฟนเงียบแฟนหรือเป็นอะไรอ่ะคนเราถ้ามันรักแฟนอ่ะมันต้องแบบ มันต้องลดทิฐิบ้างบางครั้งอะนะมันก็ต้องแบบถ้าข้อความหนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหม
อ่า
รู้สึกยังไงเออไม่ใช่แบบว่า เออเออมึงเงียบเงียบก็ช่างมึงเถอะ ซ่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
อื ม
นะ ไปฝึกนะ ไปลองฝึกดู
ได้เลย ได้เลยครับเตง
งานนี้หลังจากที่หลายๆคนได้เห็นไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ต่างกันเลย บางคนเนี่ยบอกเลยว่าน้องยังมีความดื้อรั้นติดเล่นมากไป ความเป็นผู้ใหญ่มันจะต้องเติบโตไปพร้อมกับอายุด้วย จะต้องมีการปรับตัวให้ดีขึ้น รักมากๆจะไม่มีข้อแม้ เพราะฉะนั้นแพรรี่มีความเป็นผู้นำสูงและเก่งรอบด้าน แพรรี่ชัดเจนมีสติตลอดเวลาเลยค่ะ บางก็บอกเลยนะคะว่าฟอร์ดต้องปรับตัวใหม่นะ อย่าเอาแต่ใจรอให้โตกว่านี้สักห้าปีก่อนดีไหมพิสูจน์การง้อแฟนให้เป็นก่อน ถ้านางจริงใจอยากกลับไปคืนดีนางก็จะไม่ท้อ ในขณะที่บางส่วนนะคะ ก็เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันค่ะ ว่าชอบคู่นี้คืนดีกันเถอะน่ารักมากๆ หรืออย่างบางคนก็เข้ามาชงเลยนะคะ ว่าซื้อแหวนมั่นไปเลยค่ะน้องฟอร์ดสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะหรืออย่างบางคนก็มองว่าแพรรี่เนี่ยไม่เหงาแล้วนะ มีคนคุยคนหยอกทุกวันเลย แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องมาตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ รอฟังการอัปเดตจากฝั่งของแพรรี่กับฟอร์ดกันอีกทีค่ะ